สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมช่อง
สวัสดีครับ
HERN เวหาแล้วนะครับ ผมอยู่กับน้องชายผมนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดน้องชายผมนะครับ ก็พามาไกลเลยที่ไหนเนี่ย
ของขวัญ ยังไม่รู้เลยไปหลงป่าด้วย
ขับรถมาชั่วโมงกว่านะมาทำอะไรเนี่ย
มันมาสัก
มาสักยันต์
อยากเจ็บตัวมันเกิดอยากเจ็บตัว
มาสัก
ไม่ได้เจ็บคนเดียวด้วยพาพี่แบงค์มาเจ็บด้วย
นี่มากับพี่แบงค์นะครับ ตอนนี้พี่แบงค์ถือกล้องอยู่ ก็เดี๋ยวให้พี่แบงค์สักด้วยเลยนะครับ เรามากัน3คนวันนี้
ใช่
วัดมึงนี่แบบโอ้โห ที่มึงพานี่
ไม่รู้ว่าโดนเจออะไรมั่งเนี่ย
กูนึกว่ากูติดป่าเข้าไปแล้ว
โอ้โหมีพระอยู่กี่รูปไม่เห็นเจ้าว่าอยู่องค์เดียว
แต่พระอาจารย์องค์นี้คือท่านนี้ที่คือเด็ด
ที่สุดของผมแล้ว
คือต้องมาสักกับท่านนี้โดยเฉพาะ
ใช่ใช่ที่เด็ดเลยของผมอะ
จะสักยันต์อะไรมึงจะสักยันต์อะไรไปเนี่ย
วันนี้ต้องดูแล้วแต่เขาจะให้เราไปเลือกไม่ได้
อ๋อเราเรื่องไม่ได้เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวผมถือกล้องให้เดี๋ยวพี่แบงค์ไอพีทไปสักเลยนะครับไปหาพระอาจารย์ก่อนไปกราบนมัสการพระอาจารย์ก่อนนะครับ นี่นะครับก่อนจะมาสักยันต์เราก็ต้องมาทำงานวัด ก่อนนะครับยันอะไรเมื่อไหร่ที่หลังฮะ พวกแก่ อันนี้สุไอ้นี่ปะสุกี้ปะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
เอ้ามึงไม่รู้แล้วว่ามึงสักอะไรไป ลองได้ไหมเนี่ยของลองได้ไหมเนี่ย
โอ้ร้องได้ครับยิงไม่เข้าเหนียวครับที่บอกว่าเหนียวผมไม่ได้อาบน้ำมาเมื่อเช้า
เดี๋ยวจริงปะ ถึงว่าเปรี้ยวเลยอันนี้ก็จะเป็นหมึกโบราณนะครับที่จะมาใช้สักวันนี้นะครับอันนี้จะเป็น
เป็น
ทำจาก ดีสัตว์
ดีสัตว์เป็นข้าวเมาที่ข้าวเมา
เป็นข้าวเหมาดีสัตว์อันนี้ก็คือใช้ทานได้ใช้รักษา
ใช้ทาน ถ้าคนโบราณเขาจะไปทาน
ได้คนโบราณ อันนี้ก็จะมีพระพุทธคุณนะครับเชื่อว่าเป็นพระพุทธคุณทางนี้นะครับเป็นความเชื่อนะความเชื่อส่วนบุคคลวันนี้
ใช่
ได้ของดีเลยนะอยากให้
ได้ของดี
อาจารย์ ช่วยสักน้องชายผมหน่อยนะครับเอาให
ละเอียด้
แบบ ให้ถึงเลยนะครับอาจารย์ เต็มที่
เต็มที่เต็มเหนียว
ไอ้ขี้ใครมึงไอ้พีท โอ้โห
คนทำงานอ่ะ
มึงทำไงที่ขี้ใครอยู่นะครับขี้ใคร
อันนี้หาจริง
ไหวไหมน้อง
ก็โถ
สบายสบาย
ทำอย่างนี้บุรพาผ่านมาเยอะ อย่ามาถามอย่างนี้กับเสืออย่างข้านะ เจ็บครับสิว
อาจารย์แทงเบาๆเอง
อาจารย์แทงเบา อันนี้ยันอะไรนะ จำชื่อไม่ได้เป็นสักให้น้องมันดูครับให้พี่ๆเขาดู
โอ้โห เราไปคิวใครแล้วคิวพี่แบงค์
อาจารย์ได้ภาพไหม
พร้อมไหมครับพี่แบงค์
ในการสักนี่มันก็เป็นทั้งขวัญเป็นทั้งกำลังใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวสักไปนะอาจารย์โบราณเขาบอกว่าถ้ามัน ไม่ได้ถือ ไม่ได้ปฏิบัติก็เหมือนกับเราเจ็บตัวฟรี แต่ถ้าเราถือได้ปฏิบัติได้เนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยถ้าในทางใจมันก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เราจะไปทำอะไรจะไปไหนก็เหมือนเปรียบเหมือนว่าคุณพระไปกับเราในพระศาสนาเนี่ยเขาก็เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมอิทธิฤทธิ์ก็ยัง ไม่สู้กรรม
เรียบร้อยแล้วนะครับโดนกันไปคนละหนึ่งลายนะพี่แบงค์
ใช่ครับผม
ไอพีทพี่แบงค์ได้ยันอะไรมา
ณเมตตาครับ
พี่แบงค์ได้นะไม่ตายพีทได้อะไรมาไอพีท
ใช่
พระลบ
มึงออกกล้องหน่อยดี
พระลบ หลวง
อะไรนะ
ยันพระลบ เป็นยันประจำสำนักของหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด แล้วได้สืบทอดมาหาจากพระอาจารย์กบ ก่อนพระอาจารย์กบจะเป็นหลวงพ่อนิยม วัดตะเคียนเตี้ยแล้วก็เป็นอาจารย์กบ
มึงยาวแล้ว <laughs> มึ
วัดตะเคียนเตี้ย
งยาวแล้วมึงยาวแล้ว
แล้วก็ มาถึงพระอาจารย์พระครูวินัยทรสุรพันธ์อินพรหม เนี่ยที่สักให้เราวันเนี้ย
อ่า
เนี่ยมาถึงเขา
อ่า
ทั้งสองยันจะเป็นคาถากำกับก็คือ คาถาณเมตตา
มาว่าด้วยเรื่องของการสักยันต์ดีกว่าความเชื่อดีกว่าจริงๆตรงที่พระอาจารย์สักมาเนี่ย เราแทบไม่ได้ถ่ายกันเลยนะเพราะว่า
ใช่ครับ
พระอาจารย์ท่านก็คุยเล่นคุยอะไรกับเราไปอะไรเงี้ยถ่ายมาเดี๋ยวจะไม่สำรวมอะไรเงี้ย
สงวน มันอาจจะเกิดดราม่าได้
แต่จริงๆคือพระอาจารย์ก็คุยเล่นคุยอะไรกับเราเนี่ยก็เป็นปกติอยู่แล้วนะคุยสนุกคุยอะไรหยอกล้อกันไปนะแต่ด้วยความเป็นพระเดี๋ยวออกสื่อมาเดี๋ยวจะดูไม่ค่อยสำรวมอะไรนะจริงๆพระอาจารย์ท่านก็เป็นคนตลกตลกสนุกสนุกอะไรงี้นะเวลาสักก็แทงเข้าไปอะไรเงี้ยท่านก็สอนดีท่านก็สอนเรื่องการสักยันต์มาเอาจริงๆมองเนี่ยเอาแบบ แทบจะ 80% เลยนอกจากความเชื่อเรื่องสักยันต์อ่ะ มันก็คือศิลปะนะมองให้เป็นศิลปะ
ใช่ครับมันเป็นศิลปะ
มองเป็นศิลปะดีกว่าเป็นศิลปะที่
ใช่
อยู่บนเรือนร่างอะไรเงี้ยก็เป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งที่พี่แบงค์ไอพีทเลือกสักที่นี่ก็ด้วยเรื่องศิลปะเลยเรื่องลายเส้นเรื่องอะไรก็ต้องเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า
แล้ว
เรื่องคาถาอาคมอะไรมันเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่ามองไม่เห็นแล้วกันเหมือนเป็นของแถมมาดีกว่าพระอาจารย์ท่านก็บอกอยู่มันเป็นเพียงแค่สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจสักไปก็ปฏิบัติตัวให้ดีก็จะมีคุณมีอะไรงี้นะเป็นกุศโลบายทำไปนะให้ได้ประพฤติดีอะไรเงี้ย ส่วนจะประพฤติไม่ดีอะไรยังไงก็แล้วแต่เราอยู่ดีลายสักมันไม่ลบหรอกลายสักมันก็
มันก็อยู่
อยู่ไปตลอดชีวิต
มันก็อยู่ไปตลอดอะแหละมันก็คือกุศโลบายอย่างหนึ่งให้ทำดีแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
จริงๆมันคือเรือนร่างของเราเราก็ต้องเน้นสวยงามต่อให้พระอาจารย์ที่ไหนช่างสักที่ไหนแบบโอ้โหคาถาแข็งแรงเลยแต่สักมาลายเส้นแบบ บูดเบี้ยวอะไรอย่างงี้ก็คงไม่มีใครสักนะเอา
มี ไม่มี
คงไม่มีหรอกจริงๆก็คืองานศิลปะนี่เองนะครับพระอาจารย์ท่านก็มองเป็นงานศิลปะแต่แฝงด้วยกุศโลบายธรรมเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ แต่กุศโลบายธรรมที่แกยังไม่ได้บอกเราอย่างหนึ่งที่แกบอกกับผมมาตลอดนะ
อะไร อะไรอ่ะ
ไอ้ การสักยันต์เนี่ย มันเป็นเหมือนยานะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ยาลดความเลวความชั่วให้อยู่ในหลักธรรมในศีลธรรม
ถ้าคนเชื่ออย่างนี้มันก็ดี
ใช่ไง
อย่างน้อยที่มึงไปผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขามึงก็ลดลงไง
ไม่มีนะจะดึงให้เราผิดตลอดเลยเอาดีให้บ้างสิ วันนี้ก็ได้ประโยชน์หลายอย่าง
อืม
ทั้งวันนี้วันเกิดด้วยได้มาหาพระอาจารย์
ส่วนตรงคลิปพระอาจารย์ตอนสักอะไรไม่ได้ลงจริงๆนะครับผมขออนุญาตไม่ลงวันนี้มึงมาแบบโอ้โหไอ้เหี้ยอารมณ์แบบ
ตอนนี้
ไม่แห่กูนึกว่าบวชเพิ่งบวชเรียนฝากติดตามไว้ด้วยนะครับช่อง HERN ไปหานะครับติดตามไว้เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมาลงคอนเทนต์อะไรแบบนี้อีก บ่อยๆนะครับสัญญาว่าจะลงบ่อยๆแล้วนะครับ หลังจากที่ปีหนึ่งลงคลิปหนึ่งมาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะทำอะไรสนุกๆกันอีกนะครับก็จะได้เห็นหน้าพวกนี้บ่อยขึ้นนะครับ
นี่ผ้าอะไรเลย
ไหน ผ้าไว้ไอ้นี่
นี่แล้วของอะไรเนี่ย
ไว้นอน
ของ
มึงนี่ลื้อ
ยางใครอ่ะ
ถุงยางกูเองไอ้เหี้ยเอ้ย